คุณภาษาอังกฤษนะคะ คุณภาษาอังกฤษนะคะ คุณ คุณอะไรเนาะนี่ ยุลีนะคะ คุณยุลีสวัสดีนะคะ ขอบคุณสำหรับใจพลังบวกนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ คุณภาษาอังกฤษ ถ้าหากว่าทักทายได้ไม่ทั่วถึงก็ต้องขออภัยด้วยเด้อนะคะ อ้าวบัดนี้แห้งกล่องกลับไป คุณมายุรีคุณภาษาอังกฤษนะคะ มือเปียกน้ำค่ะ คุณมา คุณยุลีนะคะ คุณยุ อ่านชื่ออยู่ว่าคุณยุลีนะปะ ปะอะไรคะ ประดับจันทร์บ่ ปะดาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่แวะมาเยี่ยมมาหา มาชมดอกทานตะวันใหญ่นี่ ใหญ่บ่ เดี๋ยวมันแห้งรอบนี้ก็จะปลูกใหม่อีกนะ ปลูกต่อ คงจะได้กล้าพันธุ์มันเยอะแยะเลยล่ะ สิได้มาเอาหญ้าหมองนี่ออกเยอะ เพราะว่ามัน มันรก มันรกก็เลยจะได้มาเอาออก ชึบ เดี๋ยวจะเก็บสายยางก่อนนะคะ ก็ขอขอบคุณเด้อ เดี๋ยวแม่ดาจะเก็บสายยางก่อน จ้า อืมลุงมาส่งกุญแจแล้ว อึ๊บข้ามไป ชึบ ชึบ ปิดน้ำก่อนนะ โอ้ เสร็จแล้ว กลางคืนสวยเนาะ ยามค่ำคืนก็สวยนะคะ เงียบมิดจีรี